ปัจจุบันยายอายุ 60 ปี และหลานอายุ 12 ปี อีกกี่ปีอายุของยายจะเป็น 3 เท่าของหลาน แน่นอนโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์อายุ เดี๋ยวเรามาตั้ง 3 ช่องโจทย์อายุ ก็มีอดีต ปัจจุบัน อนาคตทิ้งไว้เลยนะครับผม โจทย์กำหนดมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่ายายอายุ 60 ปี และหลาน 12 ปี เอามาเขียนในช่องปัจจุบัน อีกกี่ปีก็ไม่รู้ให้เป็นตัว A ไว้ก่อน จะกลายเป็นยายอายุ 60 บวก A หลานอายุ 12 บวก A โจทย์บอกอีกว่าอายุของยายเป็น 3 เท่าของอายุหลาน เราก็เพียงแค่เอาอายุของยายและอายุของหลาน แต่ต้องเป็นฝั่งอนาคตนะครับ เอามาใส่ให้ตรงกับคำพูดที่โจทย์กำหนด แค่นี้แล้วเดี๋ยวมาแก้สมการกัน ที่เหลือคือการแก้สมการนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมขอเอา 3 กระจายเข้าไปไว้ในวงเล็บ ได้กลายเป็น 36 บวก 3a เดี๋ยวเราจะทำการย้ายข้างนะครับ ตัวเลขอยู่ฝั่งตัวเลข ตัวแปรอยู่ฝั่งตัวแปร ได้กลายเป็น 60 ลบ 36 เท่ากับ 3a ลบ a ฝั่งซ้ายมือเหลือ 24 ฝั่งขวามือเหลือ 2a แน่นอนครับ เอาเลข 2 ย้ายลงไปหาร 24 หาร 2 เหลือแค่ 12 ดังนั้นข้อนี้ a คือเลข 12 นะครับ สรุปก็คืออีก 12 ปี ยายจะอายุเป็น 3 เท่าของหลาน เราก็จะตอบกับมันก็คือข้อที่ 1 นะครับผม